สวัสดีครับอยู่กับช่องทีเด็ดขุนพลรายงานสกอร์โดยวันนี้ทีเด็ดขุนพลจะมารายงานของค่ำคืนวันที่ 7 พฤษภาคม พศ 2564 นะครับผมเรามาเริ่มที่คู่แรกกันเลยครับระหว่างพรีเมียร์ลีกอังกฤษเจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านพบกับนิวคาสเซิลงานนี้นิวคาสเซิลเอาชนะไป 4-2 ครับเรามาต่อคู่ที่ 2 กันเลยครับบุนเดสลีกาเยอรมนีระหว่างสตุตการ์ดเจ้าบ้านพบกับเอาบวกครับงานนี้สตุตการ์ดเอาชนะไป2-1ครับมาต่อคู่ที่ 3 ลาลิก้าสเปนครับระหว่างเรอัลโซเซดาดเปิดบ้านพบกับเอลเช่ครับงานนี้เรอัลโซเซดาดเอาชนะเอลเซ่ไป2-2ครับสำหรับทีเด็ดขุนพลรายงานสกอร์ก็จะมารายงานเพียงเท่านี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ